ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับการสอนกีตาร์ เบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน เกา กีตาร์กันนะครับ ก็จะมีสองมือนะครับ ที่เราต้องรู้หลักๆ อันนี้คือ มือซ้าย มือซ้ายก็ผมจะสอนคร่าวๆไว้แล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับ ส่วน มือขวา มือขวานะครับ เป็นอย่างนี้ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ นิ้ว นะครับ ก็จะมีนิ้วโป้ง นิ้วโป้งจะให้เป็นตัว P นะครับ นิ้ว ชี้ จะให้เป็นตัว I แทนค่าด้วยตัว I นิ้วกลาง แทนค่าด้วยตัว M นะครับ เป็นตัว M และนิ้วนางแทนค่าด้วยตัว A นะครับ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะครับ นิ้วโป้งเราจะดีดสามเส้นบนนะครับ เส้นหก เส้น ห้า เส้นสี่ ส่วนนิ้วชี้ที่เป็น P I เอ้ยไม่ใช่นะครับ ที่เป็น I M A สามนิ้วนี้เราจะ ทำอย่างนี้นะครับ นิ้วชี้จะอยู่ที่เส้นที่สาม นิ้วกลางจะอยู่ที่เส้นที่สอง และนิ้วนางจะอยู่ที่เส้นที่หนึ่ง ไว้อย่างนี้นะครับ จะไว้ไม่ลึกมากนะครับ คือเราจะดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แบบแรก เราจะใช้นิ้วโป้ง ดีดเส้นที่หกนะครับ แล้วก็สามเส้นล่างคือดึงขึ้นมาพร้อมกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็มา นิ้วโป้งย้ายไปอยู่ที่เส้นที่ ห้านะครับ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำแบบนี้จนคล่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับผม คราวนี้เรามาลองใส่คอร์ดดูบ้างนะครับ คอร์ดที่ใช้ก็จะมี G มี E minor มี C แล้วก็คอร์ด D นะครับ อ่ามาดูกันเลยนะครับ จากแบบฝึกหัดที่แล้วนะครับ แล้วเวลาเรามาใช้ในคอร์ดจะเป็นอย่างไร จะได้เสียงแบบไหน ลองฟังนะครับ แล้วจาก G เราใช้นิ้วโป้งนะครับ เป็น root เบส ก็คือเส้นที่หก แล้วก็สามเส้นล่างเหมือนเดิมนะครับ และดีดพร้อมกันนะครับ อ่า อาจจะนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ E minor หนึ่ง สอง สาม สี่ E minor ก็ใช้ root เส้นที่หกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ C C จะเปลี่ยน root เบสเป็นเส้นที่ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ D root เบสเป็นเส้นที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ลองดูอีกรอบนะครับ ช้าๆนะครับ ผมจะไม่นับนะครับ ลองดูนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ แบบฝึกหัดต่อมาเราจะใช้แค่มือขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะดูนะครับ เราอาจจะพูดว่าโป้งชี้กลางนาง หรือจะพูดว่า P I M A ก็ได้นะครับ โดยเราจะสายเบสผมจะไล่มาตั้งแต่เส้นที่หกเลยนะครับ หก ห้า สี่ แล้วไปจบด้วยหก อีกสองรอบ อย่างละสองรอบนะครับ ดูนะครับ P I M A P I M A หรือเราจะพูดว่าโป้งชี้กลางนาง โป้งชี้กลางนางก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะฝึกยังไงนะครับอ่ะลองฝึกดูนะครับ ฝึกมือขวาให้ชินให้คล่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปคอร์ดนะครับ คราวนี้เรามาเล่นกับคอร์ดดูบ้างนะครับ คอร์ดที่ใช้เหมือนเดิมนะครับ มีคอร์ด G E minor C แล้วก็คอร์ด D นะครับ โดยคอร์ด G คอร์ด G เนี่ย root เบสจะอยู่เส้นที่หกเหมือนเดิมนะครับ แต่ดีดแบบนี้ P I M A P I M A หรือโป้งชี้กลางนาง โป้งชี้กลางนาง แล้วแต่เราจะถนัดนะครับ ลองดูนะครับ ผมจะไปยาวเลยนะครับ G E minor C D นะครับ E minor root bass เส้นหกเหมือนเดิมนะครับ C root bass เส้นที่ห้าเหมือนเดิมนะครับ D root bass เส้นที่สี่เหมือนเดิมนะครับ อ่าคอยดูเดี๋ยวจะเล่นให้ดูช้าๆอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ามันจะมีตรงคอร์ด E minor นะครับ ตรงคอร์ด E minor เนี่ยที่เราจับแบบนี้ เราอาจจะไม่ต้องจับเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแค่หกสายที่หกสายที่สี่ สายที่หกสายที่สามสายที่สองและสายที่หนึ่งโดยที่เราจะ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสองนิ้วที่มันจับคอร์ดเราก็ปล่อยว่างเลยก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ E minor ปล่อย C D ลองฝึกดูนะครับ เริ่มจากช้าๆ ก่อนนะครับ ให้นิ้วมือขวาเรา ให้คล่องที่สุดนะครับ พบกัน อี พี หน้าครับผม